สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาดูผลงานนะครับ จริงๆแล้วเป็นห้องเก่าแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสมาถ่ายทำนะครับ เวลาผ่านล่วงเลยไปหลายปีนะ แต่ห้องนี้ก็ยังมีอะไรให้เพื่อนๆดูอยู่ดีนะครับ ก็ห้องนี้มันอายุประมาณสัก 6-7 ปีแล้วมั้งเนาะก็มาให้ดูกันครับว่าสมัย 6-7 ปีแล้ว ผมตกแต่งผมทำอะไรไปบ้างนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการ Park24 นะครับ วันนี้เป็นห้องแบบ One bedroom นะครับ พื้นที่ประมาณ 32 ตารางเมตรนะครับ มีการปรับ layout ห้องนะครับ ให้มันเป็นห้องที่มันใช้ฟังก์ชันได้ ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกัน เปิดประตูเข้ามานะครับ โซนแรกที่อยากให้ดูก็จะเป็นโซนของพวกตู้ต่างๆนะ อันนี้ก็เอาไว้เก็บพวกไม้กงไม้กวาดอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีแบบตู้รองเท้า นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีตู้เก็บของด้านบนด้วยนะ ก็ ยังไม่ทิ้งสไตล์การเก็บของนะ แล้วก็มีแบบว่าชั้นวางนะ แบบเดินเข้ามาเอาแบบกุญแจกระเป๋าตังอะไรก็วางไว้ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ถัดมานะก็จะเป็นโซน กินข้าวนะครับ ห้องนี้พื้นที่ 32 ตารางเมตร ต้องบอกว่าดั้งเดิมแล้วเนี่ยมันเป็น 32 ตารางเมตรที่มันเป็นกึ่งสตูดิโอนะครับ แต่ว่าเรามาปรับให้มันเป็น one bed จริงจัง นะครับ ดังนั้นมีโต๊ะกินข้าวตรงนี้นะครับ ห้องเดิมมันมีแอร์แค่ 1 เครื่องเนาะ แต่ว่าผมมีการเพิ่มแอร์ 1 ตัวเข้าไป นะครับ แล้วแอร์ตัวนี้มันก็คือต้องเดินงานระบบไปทางนู้นนะครับ ก็เป็นไอเดียว่าเพิ่มแอร์ตรง living เนี่ย living มันจะได้อยู่เป็นสัดเป็นส่วนได้นะครับ โต๊ะกินข้าว 2 คนเนาะ ตรงนี้ก็มีการกรุผนังกระจกเงาขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วมันเป็น invert space นะครับ มันเป็นผนังของตู้เสื้อผ้านะ เป็นตู้เสื้อผ้าของห้องนอน แต่ว่าเราทำเป็น invert ฝั่งนี้ก็จะได้ ติดกระจกเงาไป มันก็ดูเหมือนเป็นผนังตกแต่งนะครับ แล้วก็ผนังที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยมันเป็นการกั้นห้องนะ อันนี้คือเราทำการกั้นห้องขึ้นมาใหม่นะครับ เดิมเนี่ยห้องมันจะเป็นองค์รวมๆกันนะครับ เป็นแบบโซฟาอยู่ปลายเตียงอะไรเงี้ยเป็นรวมๆกัน แต่ว่าเรากั้นผนังใหม่เลยเพื่อให้เป็นสัดส่วน living ก็ใช้ living คนอีกคนนึงนอนอยู่ห้องนอนก็ยังใช้ได้ นะครับ ตัวโซฟานี่ก็ยาวเกือบๆ2 เมตรเนาะ เมตร82 เมตรก็เป็น sofa bed ได้ด้วยนะก็นั่งสบายนะ แล้วก็สีก็เป็นสีหนังนะ อันนี้โซฟาเพิ่งซื้อมาใหม่มาลงนะครับ ห้องนี้พอดีกำลังจะทำปล่อยเช่าเนาะ เดิมลูกค้าเขาอยู่เองแล้วเปลี่ยนมาปล่อยเช่าก็ลงเฟอร์นิเจอร์ใหม่นิดนึงนะครับ จัดห้องใหม่ให้มันสมบูรณ์จะได้ปล่อยเช่าได้นะครับ ตัวโซฟาหนังอยู่ทางนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของทีวีนะครับ ก็จะเป็นโซนตู้ทีวีนะ ตู้ทีวีเราก็ทำเป็นตู้แล้วก็ลอยขึ้นมาจากพื้นนะครับ มีขาสแตนเลสรับซ้ายขวาเป็นสีทองนะครับ top หินก็เป็น top หินลาย white vulgus นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าบานนะ เปิด อ๋อเป็นลิ้นชักนะครับ เป็นลิ้นชักเปิดมาเก็บของได้นะครับ ก็ ใส่ฟังก์ชันให้มัน ครบครันนะ คือถึงแม้ว่า ห้อง 32 เนี่ยพอมันกั้นครึ่งกันเนี่ยแต่ว่าสังเกตว่าเราได้ทีวีขนาดใหญ่ เราได้โซฟาเต็มๆนั่งได้ 3 คนเลย เราได้โต๊ะกินข้าว 2 ที่นั่ง เราได้ที่เก็บของ นะครับสังเกตว่าใน living room นี่ค่อนข้างครบนะฮะแล้วก็ต่อด้วยครัวนะ ครัวนี่ก็เป็นครัว L shape แต่นี่เป็นครัวที่โครงการก็ให้มานะครับห้องนี้มันก็จะมีการทำประมาณนี้นะเดี๋ยวดูโซนถัดมานะครับโซนถัดมาก็จะเป็นโซนของประตูเนาะจะสังเกตว่าห้องนี้มันจะถูกกั้นด้วยประตูบานเลื่อนนะครับก็ต้องบอกว่าอย่างนี้คือในการที่เราปรับ layout ห้องเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดนะครับอย่างเช่นข้อจำกัดของห้องนี้ก็คือ living room มันจะไม่ได้อยู่ติดหน้าต่างเพราะว่าเราไม่สามารถกั้นให้มันอยู่ติดหน้าต่างได้เนาะแต่ว่าเราก็เปลี่ยนเป็นทำบานเลื่อนนะครับแล้วบานเลื่อนเนี่ยเราก็ทำด้วยกรอบนะครับกรอบสีทองนะแล้วก็ใช้กระจกชาทองนะครับเหตุใดที่เราทำบานเลื่อนนะครับเพราะว่า เวลาที่ อยู่คนเดียวนะครับหรือว่าอยู่กับ คนที่เรารู้จักกันอะไรเงี้ยก็คือเปิดบานเลื่อนก็เปิดไปได้สุดนะครับเพื่อให้แสงธรรมชาติจากทางฝั่งนู้นเนี่ยมันเข้ามานะตัวบานเลื่อนเนี่ยเราออกแบบเป็น pocket door นะครับก็คือบานเลื่อนเนี่ยมันจะสไลด์เข้าไปเก็บระหว่างผนังพอดีนะครับดังนั้นพอมันเก็บเข้าไปเนี่ยช่องเปิดตรงนี้มันก็เป็นช่องที่กว้างด้วยนะครับเราไม่ได้ใช้บานเลื่อนแค่แบบ80 เซน90 เซนนี้ใช้เมตรกว่านะครับดังนั้นเวลาเก็บหมดเนี่ยห้องตรงนี้มันก็จะได้รับแสงธรรมชาติวิ่งเข้ามานะครับถึงแม้ว่าเราอยู่ใน living room ที่ตะกี้บ่นว่ามันไม่ได้แสงธรรมชาติแต่พอเราเปิดช่องเปิดเต็มปุ๊บแสงธรรมชาติก็เข้ามานะครับนี่ก็คือคีย์หลักนะครับในการปรับ layout ห้องของห้องนี้นะครับ สิ่งที่อยากให้ดูอย่างหนึ่งก็เรื่องไฟนะไฟก็เราจะใช้เป็น strip light นะครับ LED นะ สมัยก่อนตอนช่วงนั้นที่ทำเนี่ยมันยังไม่มีพวกอุปกรณ์สำเร็จรูปนะอันนี้ก็จะใช้แบบว่าใช้เหมือนเป็นตัดอะคริลิกมาทำแล้วก็ซ้อร่องฝ้าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะดูเก๋อยู่นะมันก็จะมีไฟพาด ในห้องนะครับ ถัดมานะครับห้องน้ำของที่นี่เนาะห้องน้ำของที่เนี่ยมันจะแบ่งเป็น ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำนะครับแล้วก็แบ่งเป็นห้องสุขภัณฑ์นะครับก็อันนี้เราไม่ได้ปรับฟังก์ชันอะไรนี่อยู่เหมือนเดิมนะครับ ถัดมานะครับเราอธิบายเรื่องห้อง living room ไปแล้วนะครับทีนี้ก็มาห้องนอนนะห้องนอนก็ย้ำอีกทีนะพื้นที่32ตารางเมตรนะครับสิ่งที่เราทำก็คือเราทำโซนผนังเนี่ยก็ไล่มาเนอะผนังนี่ก็มีแบบเดินคิ้วสีทองหน่อยนะครับแล้วก็มี ต่อไปด้วยตู้เสื้อผ้าต่อไปด้วยหัวเตียงแต่ที่อยากให้ดูอันนี้ก่อน ประตูกระจกที่ตะกี้เราคุยไว้เนาะเวลามันปิดเนี่ย ฝั่งเนี้ย เราใส่ให้เป็นกระจก เงาธรรมดานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าห้องนี้มันอยู่ชั้นไม่สูงเนาะ แล้วก็วิวของห้องนี้คือเป็นวิวที่ดีมากเลยเพราะว่ามันเป็นวิวที่มองไปในช่องตึกพอดีนะครับแล้วก็มองลงไปด้านล่างเนาะเราก็จะเห็นได้ถึงสวนนะครับ ก็เป็นสวนที่ทำให้โครงการเขาเรียกว่าเป็นโครงการ Park24 นะครับ สวนด้านล่างก็จะเป็นสวนแบบว่าพื้นที่หลายไร่เลยนะ ก็จะมีสวนตรงกลางนะครับเราก็สามารถเดินออกมา take view สวนได้นะครับหรือ ที่เราออกแบบให้มันเป็นกระจกเนี่ยก็เพราะว่าเวลาที่เราอยู่ ในห้องเนี่ยมองไปที่กระจกเนี่ย มันก็ยังสะท้อนวิวสวนด้วยนะครับก็จะทำให้ห้องมันดูกว้างขึ้นด้วยนะครับนี่คือข้อดีนะของการปรับ layout ห้องนี้ ถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนของเตียงนอนเนาะเตียงนอนเนี่ยเราวางเตียง king size นะครับถ้าสังเกตเพื่อนๆ โซฟาได้3ที่นั่ง <coughs> เก้าอี้กินข้าวได้2คนนะครับเตียงมีขนาด king size อยู่กันได้2คนก็คือห้องนี้อยู่ได้2คนเต็มๆแน่นอนนะครับมันเป็นการปรับ layout ที่ผมว่าออกมา perfect เลยนะครับแล้วก็เงื่อนไขมันจะมีนิดเดียวก็คือเตียงมันอาจจะต้องชิด ฝั่งนี้นิดหนึ่งนะก็เว้นห่างมา20เซนแล้วก็เริ่มเป็นเตียงเอานะครับ ถัดมานะครับก็ในดีไซน์เนอะอันนี้คือการเป็น request ของลูกค้านะครับก็คือตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้นะครับตู้เสื้อผ้าอาจจะไซส์ไม่ได้ใหญ่แต่ว่าฟังก์ชันก็คือ มันจะเป็นเว้าผนังนะที่ผมอธิบายว่ามันเป็นกระจกเงาที่ตรงโต๊ะกินข้าวเนี่ยตรงนี้ผนังมันดูเรียบมาแต่ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะก็คือเปิดมาเนาะ ก็จะเจอ ตู้เสื้อผ้าที่แขวนนะที่ใส่ พวกกระเป๋าเดินทางอะไรด้านบนนะครับแล้วก็ เราไม่มีโต๊ะหัวเตียงใช่ไหมไม่เป็นไรเราก็เว้าพื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ถูกเว้าเหมือนทำฟังก์ชันเหมือนเป็น โต๊ะหัวเตียงนะก็ก่อนนอนก็วางตรงนี้ชาร์จมือถือตรงนี้ได้เรียบร้อยนะครับแล้วด้านล่างเนี่ยเราก็ใส่ลิ้นชักเข้าไปนะครับลิ้นชักนี้ก็ใส่พวกกางเกงในอะไรชุดชั้นในอะไรที่เราใช้บ่อยๆถุงเท้าอะไรก็ใส่ในลิ้นชักนะครับมันก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้าที่มีฟังก์ชัน พิเศษ2แบบก็คือเป็นโต๊ะหัวเตียงด้วยเนาะ ว้าวเข้าไปแล้วก็มันเป็น invert space นะครับก็เป็นไอเดียนะผมว่าคือเราทำห้องเล็กๆเนาะบางที เราอาจจะคิดว่าไอ้แบบมันต้องทำเตียงให้มันไอ้ผนังมันต้องตรงๆใช่ไหมแต่นี้มันไม่ใช่ผนังแล้วก็เว้าเป็น invert space นะครับก็เป็นสิ่งลานพลน้อยนะที่ผมใส่เข้ามาในห้องแบบ32ตารางเมตรแห่งนี้นะครับเพื่อให้มันกลายเป็นห้องที่มันเป็น ฟังก์ชันแบบไม่ใช่สตูดิโอแล้วอันนี้ก็คือเป็น one bedroom แบบจริงจังนะครับส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเปิด หน้าต่างไว้ก่อนเปิดประตูไว้ก่อนนะครับ ก็จะมีในส่วนของห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำสุขภัณฑ์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องที่มีชักโครกมีอ่างล้างมือด้วยเหมือนกันนะครับก็คือห้องที่เนี่ยเขาจะแยกห้องน้ำ เปียกกับห้องน้ำแห้งออกจากกันนะพูดง่ายๆนะครับก็คือ สามารถเข้าได้พร้อมกัน2คนนะผมว่ามันก็เป็นข้อดีนะก็คือคนนึงอาบน้ำคนนึงทำธุระก็ได้นะครับก็เป็นความสะดวก โอเคประมาณนี้นะครับแล้วถามว่าห้องนี้มันยังทำอะไรได้อีกนะครับจริงๆแล้วพื้นที่ปลายเตียงเนี่ยบอกเลยว่าเหลือมากเลยนะครับ เหลือแบบสุดๆเลยจริงๆแล้วตรงนี้สามารถจะวางโต๊ะทำงานอีกอันนึงก็ได้นะครับเพื่อจะนั่งทำงาน นั่งทำคอมทำอะไรตรงนี้หรือปลายเตียงเราจะมี armchair มี โซฟาสั้นๆอะไรมาวางนะครับเพื่อจะมานั่งตรงนี้นั่ง take view มองสวนสวยๆอ่านหนังสือได้นะครับเพราะว่าเราเป็น one bedroom แล้วนี่เราแยกระหว่าง living room กับ ห้องนอนอย่างจริงจังนะครับอ๋อแล้วก็มี one more thing นะจริงๆแล้วอันนี้ลืมอธิบายไปเนาะก็คือในส่วนของผนังเนี่ย เราก็มีการกรุออกมานิดนึงเนาะ กรุออกมาเพื่อเราจะเดินพวกท่อแอร์อะไรเงี้ยเพราะแอร์มันต้องมีคอมเพรสเซอร์มีท่อน้ำทิ้งเนี่ย shoot ไปที่ระเบียงนะ ผนังนี้เราก็กรุหนีออกมาหน่อยนึงนะคือมันเป็น detail แหละที่ทำแล้วผมว่าห้องมันสมบูรณ์ทุกอย่างมันสวยหมดครบนะครับใช้งานได้จริง ก็ประมาณนี้นะ พาเพื่อนๆมาดูนะงานอาจจะเป็นงานเก่าของผมนะแต่ว่าผมว่าปรัชญาในการทำงานของผมมันยังเหมือนเดิมนะแล้วมันก็พัฒนามาจากจุดตรงนี้เยอะมากแล้วนะครับแต่ก็ให้เพื่อนๆดูเนาะว่า layout เดียวกันเราสามารถจะปรับเปลี่ยนอะไรได้เยอะทีเดียวนะครับก็ประมาณนี้นะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะทักไลน์ทักแชททัก message อะไรกันมาได้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆดูแล้วคงจะชอบกันนะโอเควันนี้ประมาณนี้ไปก่อนสวัสดีครับ